สวัสดีครับพบกับผม KSGAMER นะฮะ นี่กลับมาอยู่ในเกม raycity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา EP ที่ 3 แล้วนะฮะสำหรับวิ่งดรอป1ชั่วโมงนะฮะ วันนี้ผมจะมาวิ่งแจวู1ชั่วโมงนะครับ ก็จะตกประมาณ 10 รอบพอดีนะฮะ รอบหนึ่งมันตกประมาณ 5 นาที โอเค เราจะเริ่มวิ่งกันเลย เราจะนับเป็น 10 รอบนะ เราจะไม่นับเป็น เพราะว่าเดี๋ยวผมคงไม่วิ่งผ่านทีเดียว 10 รอบหรอก เรานับเป็น 10 รอบเลยดีกว่าว่า 1 ชั่วโมงเราจะได้เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวรอบแรกเราจะวิ่งกันเลย วิ่งให้ดูว่ามันยากเย็นแค่ไหน แต่เอาจริงมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก ถ้าเราแบบว่า movement ดีๆหน่อย ผมบอก แต่ถ้าผมพูดมากเงี้ย มักจะไม่ผ่านเท่าไหร่ <laughs> แต่จะบ้าเหรอ ก็ต้องพูดบ้าง ใช่ไหม เราต้องเลี้ยงพอใจอ่ะ มันจะมีทางที่แบบว่าทาง โอเค ตอนนี้พอใจ 7,000 easy แค่เราถึงไอ้แยกที่มันถนนโล่งๆอ่ะ เรามีพอใจสัก 12,000ไงเราก็สบายละ เดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีที่เก็บพอใจเยอะๆอยู่ เนี่ยสะพานเนี่ย สะพานนี้จะมีรถติดเยอะ เนี่ยเรามี 6,000 ละ น่าจะง่ายอยู่ นี่ตรงนี้ ที่ปั๊มพอใจ นี่แล้วก็มี 9,000 9,000 นี่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะถึงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าน้อยไป เดี๋ยววิ่งไป ทางนี้ทางยาวมันเสียพอใจเยอะ เพราะว่ารถไม่ค่อยมีให้เฉียว แล้ววิ่งแจวูเนี่ยผมบอกแล้วว่าต้องใช้ดวงนะ จะใช้แบบว่าพายอย่างเดียวไม่ได้นะ มันจะไม่เฉลี่ย มันจะไม่แบบว่าไม่ได้ทุกรอบ บางทีจะวิ่ง10รอบนี้คือไม่ได้เลยก็ได้นะ เนี่ยเหลือพอใจ 3,000 เอง ไม่รู้จะพอถึงแยกที่เราต้องไปปั๊มพอใจหรือเปล่า ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม เราจะถึงหรือเปล่าวะ ไม่ถึงแล้วไอเวนเอ้ยแม่งชนเรา โอเคเอาใหม่ไม่เป็นไร <laughs> แม่งเอ้ยรอบแรกก็ไม่ผ่านแล้วอะ เราไปพลาดอะพลาดนิดนึงอะถึงชีวิตเลย ผมบอกเลยคลิปนี้อัด10ชั่วโมง ก่อนแม่งจะผ่านครบ10รอบเนี่ย ไม่ผ่านง่ายผมบอกเลย อ๋อเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่น สุดๆ โอ้ my god อะไรมันจะชนได้ขนาดนั้นวะ มันไม่ค่อยมีรถที่เฉียวเลยไอ้ตรงสะพานอะ จริงๆตรงสะพานต้องทำให้เราได้มานาประมาณ10,000เอ้ย พอใจไม่ใช่มานา นี่ได้มา 9,000 แล้วเนี่ย โอ้ 12,000 สบายแล้ว ผมงงว่าทำไมเมื่อกี้เราได้แค่ 5,000 วะชนเราก็ไม่ชน ไม่รู้ว่าเฉียวน้อยไปแค่ไหน รอบนี้ก็พอๆกับรอบเมื่อกี้อะเนาะ นอกจากใครวะ คุยคนเดียวแก เฮ้ยรอบนี้น่าจะได้อยู่ โอเค 11,000 11,000 สรุปแล้วเราได้เล่นแค่5รอบมั้งเนี่ยเพราะเราแตกบ่อย แต่เราต้องเฉลี่ยออกมาเป็น10รอบเพราะว่ามันรอบละ5นาที มันจะได้เป็นชั่วโมงหนึ่ง สวย ไปดี เหลืออยู่ 5,000 เนี่ยรอบนี้เราจะไปทางนี้ทางย้อนสอน ขอให้รถเยอะๆก็พอละ แม่งไม่มีเลย โอเค ได้อยู่เรามาถึงแยกนี้แล้วสบายแล้ว ต่อไปเราค่อยไปตั้งใจเล่นไอ้ตรงนู้นอีกที จังหวะนี้เราก็ตั้งใจเฉียวตรงนี้ไปก่อน โอ้ my god โอเค ไป รถหายไปอีกแล้วไม่น่าชนเลย โอ้ยพลาดพลาด พลาดเยอะพลาดเยอะ ไม่น่าเขียวบ้างหลอด โอ้เกือบเขียว15,000 15,000นี่เยอะนะ โอกาสผ่านสูง คือเราต้องเน้นแบบว่าเราต้องเล่นเน้นทุกรอบเราต้องไม่ชนสักรอบ มันโผล่มาจากไหนวะนะ มันเป็นมุมอับอ่ะ อู้ยังไปชนอีกกระจกมองข้าง โอ้ยกูละท้อ ชนยับยับ ท้ออะไรท้อเทพเจ้าสายฟ้า ไม่ใช่ละ เล่นเองตบเอง โอเค รอบนี้น่าจะผ่าน เพราะระดับความเทพของเทพช้างแล้ว เขาจะไม่ปล่อยให้รอบที่มาถึงตรงนี้หลุดลอยไปอย่างง่ายๆแน่ เพราะขับมานานแล้ว เอาจริงนะไปฟาร์มไข่มุกฟาร์มไพลินนี่ยังรู้สึกคุ้มค่ากว่าเลย มาฟาร์มพี่แจวูเขาเนี่ย ผ่านแล้วรอบหนึ่งเย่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  โอเคฮะ หนึ่งรอบได้ใบมาหนึ่งใบ ใบนี้ขายได้100,000ก็เท่ากับ5 นาทีได้100,000ก็ ไม่คุ้มเลยแต่ก็เอาไว้ฮะอีก9 รอบเจอกันไปตอนจบเลย โอเครอบที่2ก็คือเมื่อกี้ผ่านรอบแรกรอบ2ก็ผ่านเลยเนี่ย easy ได้อะไรบ้าง ได้ใบ Z มาอีก100,000นะ เป็น200,000 10 รอบล้านอ่ะเอ้ย10 รอบล้านชั่วโมงละ M ก็เท่ากับว่าไปวิ่งไข่มุกก็ดีกว่านะเอาจริง ต่อไป โอเครอบที่3สวิง รอบที่3ไม่ได้อะไรเลย อะไรวะเนี่ย บอกเลยว่ารอบนี้เจ๊งจัด โอเครอบที่4ผ่านแล้ว ประเด็นอยู่ที่ยางเราพังด้วย เราขับไปพังอยู่กลางทางเมื่อกี้ ได้มา100,000ก็โอเค เดี๋ยวต้องซื้อยางใหม่ก่อน เดี๋ยวเจอกันรอบที่5โอเครอบที่5เราก็ได้มาถึงแล้ว เปี้ยง อย่าบอกนะว่า เกลืออีกแล้ว แม่งเอ้ย รอบนี้แตกว่ะ แม่งเอ้ย นี่เราอัดมา35นาทีแล้วรอบที่6รอบที่6เราก็ได้ผ่านแล้วเรียบร้อย ได้ใบบิงมาใบหนึ่งเฮ้ยใบมันมีใบเอสคาราปาโจอ่ะใบบิงแปลนอ่ะแม่งขายไม่ออกเอ้ยแม่งไม่ใช่แม่งไม่ drop เลยเว้ย แล้วก็มีใบรี skill อันหนึ่ง วิ่งมา6รอบอ่ะแม่งไม่มาสักอันเลย ดูดิ10รอบมันจะมาบ้างไหม คือถ้าได้ไอ้พวกนั้นมาใบหนึ่งอ่ะคือคุ้มเลยนะเว้ย คือแบบใบละล้านอ่ะ เฮ้ยรอบที่7แล้ว เฮ้ยได้ว่ะ ได้มาใบหนึ่ง ใบบิงเอสคราบาโจ1 ล้านฮะใบนี้ผมบอกเลยว่า easy easy มันนี่มาก เดี๋ยวไปลุยรอบ8ต่อ เรียบร้อยรอบที่8 เธอ รอบ ถามจริงเหอะแกล้งกันปะเนี่ย รอบนี้ไม่มีเลยเลยนะ ตอนนี้เราอัดมาเป็นเวลาทั้งสิ้นนะ51นาทีแล้ว ตอนนี้เราได้รอบที่8แล้วเราก็น่าจะได้ใส่ลายนี้ไปเลย เราก็น่าจะได้นั่นนะฮะ10รอบชั่วโมงหนึ่งพอดี เออรอบนี้ผ่านได้ไงวะเนี่ย โอเค รอบนี้เหลืออยู่500นะ สุดยอดไปเลย โอเครอบที่9เราได้จบไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับผม รอบที่10รอบนี้เราจะอัดเต็มนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรอบสุดท้ายแล้ว EP นี้ก็จะจากกัน ผมบอกเลยว่าแค่ใบเอสคาราบาโจมาใบเดียวใน10รอบนะฮะ ก็คุ้มกว่าการไปวิ่งที่อื่นเลยฮะ ถ้าเขามามากกว่านี้นะโอ้โห รวยกันเลยทีเดียว ที่อื่นนี่คือตกเฉลี่ยชั่วโมงละ M นะ อันนี้ถ้าแบบเอสคาราบาโจออกใบเดียวก็คือ M หนึ่งเลย ไม่ต้องอะไรเยอะเลย แต่ถ้าแม่งไม่ออกเลยก็ easy ฮะ GG หรือว่า GG โอเครอบสุดท้าย โชว์ skill การขับรถที่ขั้นเทพ ให้ผู้ชมได้เห็นหน่อย จริงมันก็เทพตั้งแต่รอบเมื่อกี้แหละ รอบที่9เอาเรื่องจัด มันจะไม่ผ่านตั้งนานรอบมันอะ ไปชนซะเยอะ รอบนี้มาดีนะ ถือว่า easy เลยแหละ ถ้าเรามาถึงโค้งนี้โดยที่เรามีพอใจตั้ง 13,000 นะ โอ้โหเกือบชนป้ายโฆษณา เอ้ย ป้ายบอกทาง มัวไปหมดแล้วกู แต่ก็ได้อยู่ เหลือๆพอใจอะ มันไม่ค่อยชอบเฉียวมากวนตีน จอดได้ถูกจังหวะจริงๆ เหลืออยู่ 4,000 ได้อยู่แล้ว ระดับเทพช้างแล้ว ต่อให้เขาเหลือ1,000 เดียวเขายังผ่านเลย เพราะการ control รถขั้นเทพของเขานั้น ไม่เป็นที่สองรองใคร และที่หนึ่งคือใคร นั่นน่ะสิ โอ้ยแหลกแหลก แหลกเพราะว่า LE จะมาหรือเปล่า มันมาแล้วนี่ มายังวะ น่าจะมาแล้วแหละ น่าจะผ่านไป10 กว่ารอบแล้วมั้งเนี่ย โอเค ทำไมรอบนี้ลมมันน้อยจังวะ รถน้อยแล้วไงอ่ะ ผมเล่นผ่านแล้วกันอ่ะ นี่ ขิงอีกแล้ว สักพักไม่ผ่านแม่งหน้าแตก โอ้ แล้วทำไมผมต้อง sidestep ไป 2-3 ทีไปตรงนี้ด้วย โอเค mana หมดเกลี้ยง อ๋อ buff เราหมดนี่ ถึงว่า mana มันเด้งช้า แต่จริงแต่จริงไม่ได้ดู buff เลย ผมว่าโอกาส drop ใบเอสคาราบาโจนี่คือ 10% แน่เลย เพราะว่าวิ่ง10รอบได้ใบเดียว คิดไปเองนะ รอบนี้ผ่านแน่นอน 18 ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ผ่านนี่คือแบบ ไม่ไหว อ่อน จังหนำ โอเค รอบที่10ของเราได้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ ชวิง เราได้ใบ S คาราบาโจใบเดียวจริงๆนะฮะ แล้วเราก็ได้ใบ Z มา6ใบก็ โหได้6ใบเองนะ มูลค่า 600,000 S คาราบาโจมันเท่าไหร่วะ ขอเช็คอีกทีนะ 600,000 เท่านั้นประมาณ1.2 ล้าน แล้วเราวิ่งมา10รอบ1ชั่วโมง5นาทีนะ เกินมา5นาทีไม่เป็นไรนะฮะ โอเคฮะ คลิปนี้แล้วก็ถือว่าดูใบ Z อีกที แล้วถือว่าเราได้มาล้านกว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอ้ยใบ Z เหลือ 80,000 เอง ซื้อแม่งเลย จะได้เหลือ100,000โอเคใบ Z แสนอีกแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ ถ้าอยากให้ผมวิ่งตัวไหนอีกนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ เดี๋ยว EP หน้าผมจะไปเลือกแล้วผมจะไปวิ่งให้นะฮะ จะไปดูว่าตัวไหนมันคุ้มค่าบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บายฮะ ฝันดีครับทุกคน เจอกัน